เราจะต่อสายไปที่
ค่ะ คุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคปชป.
คุณราเมศ
ประชาธิปัตย์
เราจะถามด้วยคำถามเดียวกันกับที่เราถามพปชร.ถามคุณชัยวุฒิ
คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
ต่อสายไปที่คุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์สักครู่เดียว
เช็คเสียงโหวตประธานสภาไปถึงไหนอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะคุณราเมศค่ะ
โอเค สวัสดีฮะคุณราเมศฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับวันพรุ่งนี้จะโหวตประธานสภารองประธานสภากันแล้ว
ค่ะ
ท่าทีตรงนี้ของประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรครับ
เมื่อวานเหมือนที่ผมได้แถลงไปนะครับว่าเมื่อความชัดเจนในเรื่องของตัวบุคคลเนี่ยยังไม่ได้มีการ
ครับ
เปิดตัวมาอย่างชัดเจนนะครับว่าพรรคไหนจะเสนอใครบ้างที่จะมา
ครับ ครับ
แข่งในตำแหน่งประธานสภานะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ครับ
เมื่อวานพรรคก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันในถึงเรื่องนี้นะครับเหตุผลเพราะว่า
ครับ ครับ
เมื่อมีการเสนอชื่ออย่างครบถ้วนแล้วว่ามีพรรคไหนบ้างเนี่ยก็จะมีการประชุมกันผมคาดการณ์อย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน
ครับ
อย่างเช่นสมมติว่าวันที่ 4 มีการเลือกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ครับ
ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมีชื่อชัดเจนว่าพรรคไหนจะส่งแล้วตอนเช้าก็จะมีการเรียกประชุมอีกครั้งนะครับอันนี้ต้องนำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ
อ๋อเช้าวันที่ 4 เช้าวันที่4คือเช้าวันพรุ่งนี้
วัน พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับท่านครับใช่ครับ
ประชาธิปัตย์จะประชุมกันเองอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าตามข้อบังคับเนี่ยการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกหรือไม่เลือกหรือว่าจะงดออกเสียง ใช้มติของที่ประชุมสสครับ
ครับ
แตกต่างจากกรณีของการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล หรือว่าตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆที่จะต้องผ่าน การประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประชุมร่วมกันครับผม
ครับ ครับ อ๋อครับครับที่บอกว่าใช้เสียงสสเท่านั้นเป็นกรณีโหวตประธานสภาเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเค ที่บอกว่าจะดึงจังหวะรอให้ชัดเสียก่อนว่าจะมีการเสนอใคร เป็นประธานสภานะครับด้วยความเป็นจริงนะมันไม่ต้องรอก็ได้นี่ มันก็ชัดเจนแล้ว เห็นมาตั้งแต่ปากซอยเลยเขาจะส่งชื่อ ปฏิพัฒน์สันติพาดาเข้าประกวด
ครับ
ไม่ต้องรอมันก็เห็นแล้วนี่ครับ
ผม ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลยังตกลงกัน ไม่ได้เลยนะครับว่า
โอเค
อ๋อกำลังรอ
ใครที่จะมี
ประเด็น
ดูช็อ
การส่ง
อยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้
ตนี้
แล้วผมคิดว่าในระบบรัฐสภานะครับเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่านะครับมีพรรคการเมืองอื่นถ้าเกิดพรรคการเมืองอื่นได้เสนอประกอบชื่อไปกับพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเหมือนเสนอนายกนะครับ
ครับครับ ครับครับครับเข้าใจ
พรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็เสนอชื่อไปพรรคที่
ครับ ครับ
เป็นลำดับรองลงมาที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่จัดตั้ง
ครับ ครับ
ร่วมกันก็อาจจะเสนอชื่ออีกคนหนึ่งฉะนั้นแล้วผมคิดว่าการชัดเจนที่สุดก็น่าจะ
ครับ ครับ โอเค
ช่วงเช้าวันที่ 4 นะครับ
โอเคผมเข้าใจว่าที่รอนั้น ที่รอนั้นไม่ได้รอ ชื่อที่เขาจะส่งเข้าประกวดแต่ที่ต้องรอนั้นจริงๆแล้วคือรอดูว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาจะตกลงกันได้ไหม MOU 8 พรรคจะแตกหรือไม่แตกจะถูกฉีกหรือไม่ถูกต้องไหมฮะ เพ
ผมคิดว่าอัน
ราะมันจะเป็นตัวกำหนดเกม
นั้น
มันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลย
ใช่ ครับแต่ก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคที่ได้เสียงข้างมากนะครับ ก็ ทั้งสองพรรคเนี่ยผมก็เห็นยังตกลงกันไม่ค่อยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆหลายเรื่องเนี่ยที่จริงแล้วผมเชื่อว่าทุกพรรคเขาก็ให้กำลังใจแล้วก็โดยส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าเมื่อเขาได้คะแนนมาเป็นลำดับหนึ่งของประเทศเนี่ยในการเลือกตั้งเนี่ยเราก็
ใช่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  ใช่
ค่ะ
ต้องให้สิทธิพรรคก้าวไกล
ครับ
ในการ
ครับเข้าใจ
แสวงหาแนวร่วมพรรคต่างๆในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งผมก็ยืนยันแนวนี้มาโดยตลอดนะครับครับ
ครับ ครับ โอเคโอเคสรุปก็คือว่า
อืม
จะเสนอใครเป็นประธานสภามันเป็นประเด็นรองประเด็นหลักจริงๆเราได้เห็นภาพเพื่อไทยก้าวไกลเขายังตกลงกันไม่ได้และหวาดเสียวว่า
ครับ
MOU 8 พรรคเนี่ยจะประคองกันได้หรือไม่ตรงนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมทั้งหมดถูกต้องไหมครับดังนั้นจึงต้องรอว่าเขาไปกันต่อได้หรือไม่ถูกต้องไหมฮะ
เป็นส่วนหนึ่งนะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับผมคิดว่ารอรายชื่อที่ชัดเจนดีกว่าครับครับ
เท่าที่ทราบนะคุณราเมศเท่าที่ทราบนะทราบว่าขั้วรัฐบาลเดิมก็มีการหารือกันเป็นระยะระยะแล้วก็พยักหน้ากันในระดับหนึ่งนะครับว่า จะอย่างไรก็แล้วแต่ขั้วรัฐบาลเดิมจะเรียกว่าฝ่ายเสียงข้างน้อยก็ได้ จะต้องเสนอชื่อเข้าประกบกับชื่อของทางฝั่ง8พรรคกันนะครับ ชื่อนั้นตกลงกันแล้วหรือยังครับว่าจะเป็นใครที่จะส่งประกวดส่งประกบนะครับ
อันนี้ในส่วนของตำแหน่งไหนครับ
ประธานสภาครับ
ประธานสภา
ประธานสภาครับ
อ๋อ
ของอีกฝั่งหนึ่ง
ผมต้องเรียนแบบนี้นะครับในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่มีการไปดีล กับใครนะครับว่าอย่างเช่นว่ากรณี8พรรคร่วมที่เขาร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่และอีกฝั่งหนึ่งจะมีการพูดคุยกันเนี่ยเพราะว่า ผมก็ต้องตอบในนามพรรคนะครับ
ครับ
เมื่อตอบในนามพรรคแล้วเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันทุกเรื่องแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาล
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเป็นไปในลักษณะที่ได้ตั้งคำถามผมนะครับผมคิดว่าก็ต้องมีการพูดคุยกันในพรรคแต่ขณะนี้ในพรรคก็ไม่
ครับ ครับ
ได้มีการพูดคุยกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่า ปรากฏดังที่ตั้งคำถามเนี่ยในที่ประชุมพรรคสสก็ต้องเตรียมการไว้แล้วก็ต้องบอกแล้วว่ามีใครบ้างที่
ครับ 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 ครับ
อีกฝั่งหนึ่งจะมีการเสนอชื่อแข่งกับฝ่ายที่เขาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ขณะนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีการพูดคุยกันเลยครับ
ครับ โอเค โอเคโอเคชัดเจน
อ่ะ รอดูวันนี้
ครับขอบพระคุณมากครับคุณราเมศครับ
ครับครับผม
ขอบพระคุณนะคะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
โฆษก
สวัสดีครับ
ค่ะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณราเมศรัตนชเวง
พูดกันตรงๆนะถ้าว่ากันตามหน้าไพ่นะ
อืม
ผมว่าประเด็นหลักมันไม่ใช่เรื่อง ทางฝั่ง8พรรคจะเสนอชื่อใครประเด็นหลักก็คือ
อืม
เพื่อไทยก้าวไกลเขาตกลงกันได้ไหม
อืม
MOU 8พรรคยังอยู่หรือเปล่า
อืม นั่นแหละจะสลับจะพลิกอะไรเปล่าเขารอลุ้นตรงนั้นแหละ
ถ้า MOU 8พรรคถูกฉีกนะ
โอ้โห
มันเกิดการพลิกขั้วมันเป็นจุดเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยนะ
ทุกคนก็รออยู่เหมือนกันนะหมายถึงอีกฝั่งหนึ่งก็รอเปลี่ยนพลิกขั้วอยู่ไง
ถูกไหม ถูกไหม การโหวตประธานสภาโหวตเฉพาะสภาผู้แทนสวไม่เกี่ยว
ใช่
ก็ในเมื่อ8พรรคเขารวมได้312เสียง
ถ้าเขา
เขาส่งใครมาอย่างไรมันก็ได้
ก็ชนะอยู่แล้วเพราะเสียงข้างมากไง
อย่างไรก็ได้
แต่เพียงแต่ว่า
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะส่งใครประกบ ก็แค่รักษาประเพณี
อย่างไรก็แพ้ อย่างไรก็แพ้
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะเหมือนที่คุณชัยวุฒิว่า ดูอาการละมันจะอยู่กันยืดไหมวะเนี่ย
ก้าวไกลเพื่อไทยจะจบไหมวันนี้แหละเดี๋ยวดูตอนเที่ยงแถลงยังไงอะไร
ผัวเมียคู่นี้มันจะอยู่กันยืดไหมวะเนี่ย นี่ยังไม่ทันเข้าหอเลยเนี่ย ตบตีกัน แทบพังเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูก่อนรอดูอย่าเพิ่งรอดู
โอเควันนี้ อาจจะจบแบบ happy ending ก็ได้เราก็ไม่รู้นะ
ใช่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่ใช่ใช่
หรือไม่จบแล้วจะยังไงไปวัดดวงกันวันพรุ่งนี้
ก็ ในเมื่อ เด็กๆแถวๆก้าวไกลเขาเสียงแข็งเขาบอกว่าเฮ้ย อย่างมากผมก็กลับไปเป็นฝ่ายค้าน ซ่องสุมพละกำลังซ่องสุมไพร่พลกันอีกครั้งเผลอๆคุณอยู่ให้ครบ4
รออีก4ปี
ปีนะ
แล้วเดี๋ยวเจอกัน
แต่อย่ามีเรื่อง ให้ผมเช็คบิลจนกระทั่งคุณอยู่ไม่ครบ4 ปีก็แล้วกันนะ
ก็จะเช็คบิลไปเรื่อยไง
ถ้าเจอไอ้ลูกแข็งอย่างนั้นแล้วเนี่ย เพื่อไทยจะว่าอย่างไร
เพื่อไทยนี่โจทย์ยากเลยนะต้องกลับไปคิดใหม่เลยว่าจะแก้เกมสมการนี้อย่างไรถ้ายังอยากจะจูงมือไปกับก้าวไกลในการตั้งรัฐบาล
โอเค โอเค